今日の感想を聞かせてください。
いや、まず、あの、代表に対して、あの、練習でのこう訓練をいただいて、チームに、クラブに、そしてこのサポーターに感謝したいな。やれたことは本当に感謝したい。
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับที่สามารถจัดทำให้มีการแข่งขันในวันนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาเชียร์กันอย่างเต็มที่ครับ
両チームものすごくハードワークをして、あの、コンディションの中でしたけども、両チームいいゲームをやってくれたと。
แล้วก็คิดว่าทั้งสองทีมก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่แล้วสู้กันสุดความสามารถแล้ว
まあ、強い狙い持っていいチャレンジを代表チームもしてくれたなと。
แต่ก็คิดว่าผู้เล่นทีมชาติของเราครับก็ทุกๆคนก็มีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถแล้วเช่นกัน
まあ、そのハードワークがなかなか得点に結びつかなかったっていうのが、まあ、唯一、まあ、残念なところ。
ก็อาจจะน่าเสียดายนิดหน่อยครับที่ด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราไม่สามารถทำประตูได้
มีฟอร์มมีฟอร์มผู้เล่นคนไหนที่โดดเด่นบ้างครับในชุดนี้ของทีมชาติไทย
今日であのなんか良かった選手の意見とか聞かせてもらってもいいですか？
まあ、なかなかピッチコンディションが整わなかったので、意思疎通っていうのがなかなかあの難しかったと思いますし、まあ、個人個人のプレースタイルっていうのをこう発揮していくっていうのは、見極めるには少し難しいゲームだったかなと思います。
ก็ยังไม่ระบุอะไรดีกว่าครับเพราะด้วยสภาพพื้นของสนามด้วยสภาพอากาศนะครับ มันทำให้ผู้เล่นแต่ละคนไม่สามารถแสดงพลังของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่เดี๋ยวก็อยากจะขอติดตามพวกเขาเหล่านั้นอีกต่อไปตลอดต่อเนื่องครับ
ただ、あらかじめ選手にはいろんな悪い状況、想定外のことがたくさん起こるので、まあ、ミスしたときにその修正力をどれだけ高めていくかということは求めたので、まあ、そういう点でそういう反応が早かった選手、まあ、若干遅かった選手、まあ、そういうところは見極められたかなと。
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ร้องขอผู้เล่นทุกคนไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่ามันสามารถเกิดข้อผิดพลาดได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะพอเกิดความผิดพลาดปุ๊บเราจะรีบแก้ความผิดพลาดนั้นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้ก็ได้เห็นความต่างของแต่ละคนเป็นพอสมควรครับ
ครับผมพูดถึงเกมอุ่นเครื่องนี้หน่อยคิดว่าทีมชาติไทยได้ประโยชน์แค่ไหนจากการอุ่นเครื่องในเกมนี้บ้างครับผม
ちょっとまあこういうような、こういう、このような天候ですけども、どうでしょうか。代表としては、この試合、練習試合から何かいい点とか何か得られたこととかあると思います。
まあ、コンディションは両チームあの平等にあるわけなので、まあ、そういう中で、やはり自分のイメージ通りにこうプレーができないときにどう修正していくかという、こういうコンディションに合わせた戦い方をチームとしてもしなければいけないなと。
ครับสิ่งหนึ่งก็คือทำให้เราได้เรียนรู้ว่ากรณีที่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นดั่งใจเราเราควรจะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างครับ
ここまで合宿を振り返られてみて、こう手応えであったり、การชิงปีที่ผู้เล่นสนับสนุนนี้ก่อน
いや、もっともっとあの、チームとして、まあ、よっかめなんで、えー、で、選手も入れ替えたりしてるので、あの、ノッキングこうしていくかなとは思いましたけど、まあ、みんなやはり、うん、まあ、一つになってこう戦おうという、あの、すごい、あの、意欲は強く感じたので、あの、それはには驚いてます。
ครับก็พูดถึงภาพรวมของแคมป์ครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าหลาย ๆ คนที่เป็นหน้าใหม่เข้ามาครับ ก็ได้มีซึมซับบรรยากาศ แล้วก็คิดว่าเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้วันนี้ทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็คิดว่าจะทำให้ทุกคนเหมือนมีมีแรงจูงใจในการที่จะกลับไปสู้ต่อครับ เพื่อที่จะกลับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
นิชิโนะบอกว่าจะหาผู้เล่นหน้าใหม่ใช่ไหมครับตรงนี้โดยภาพรวมตั้งแต่เริ่มเรียกเข้ามาตอนนี้เขามองว่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่เขาเรียกเข้ามาสอบถามมากน้อยแค่ไหนครับ
で、今、あの、どうでしょうか。今、今日、今回は初招集の、あの、選手も多い中で、今後の、まあ、本当代表の一番フル、フルの A, A チームとかにはもう結構最、震災が、あの、増えてきたと思ってますが。
まあ、よっかかんのキャンプでしたけど、まあ、こういう若い、まあ、初招集した選手たちに、ものすごくあの影響を受けたと思います。刺激を受けたと思います。まあ、そういう中で、自クラブに帰って、どれだけパフォーマンスが、ここにさん試合でこう、また成長したプレーが見れるかどうかっていうのが彼らの今後だと思うので、まあ、それによりますね。今回だけっていうことではなくて、これからクラブに帰ってどうパフォーマンスを競争力を持ってやっていくかという、ここにあの限ると思います。
ยังไม่สามารถพูดได้ครับ คงต้องอันนี้